สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับวิธีการสร้าง Recovery Drive บน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ ต้องบอกว่าเราสามารถสร้าง Recovery Drive เก็บไว้เป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ กรณีที่เครื่องนะครับ Windows เรามีปัญหาเนี่ย เราจะสามารถใช้เจ้าตัว Recovery เนี่ยนะครับ เป็นการช่วย Reset เครื่องได้นะครับต้องต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ใช้งาน Windows 11 อยู่นะครับ ควรมีไว้เลยนะครับ เพราะว่ามีหลายครั้งที่น้องสอบถามมาว่า เอ้ยพี่ครับ รีเซ็ตเครื่องมารีเซ็ตไม่ได้เลย มันขึ้น Error นะครับ บางทีเนี่ยไฟล์ในตัวของ Windows เนี่ยมันเสียหายนะครับ แต่ถ้าเราสร้างเก็บไว้เนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยเก็บในเรื่องของตัวไฟล์ System ของ Windows ด้วย พร้อมกับข้อมูลบางส่วนที่เรา backup ณวันนั้นนะครับทำให้เราสามารถ Recovery ตัวเครื่องกลับมาได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการทำนั้นง่ายมากครับ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่าขั้นตอนนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการสร้าง Recovery Drive บน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ Flash Drive ครับ Flash Drive เนี่ยต้องมีขนาดความจุไม่น้อยกว่า สิบหก กิกนะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ก็คือยิ่ง สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง นี่ยิ่งดีมากๆเลย ก็คือรองรับกับพอร์ตที่เราเชื่อมต่อเนี่ย ถ้าเกิดยิ่งเขาเรียกความเร็วสูงนะครับ ก็ทำการสร้าง Recovery ได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ขั้นตอนขั้นแรกต้องมี Flash Drive นะครับ แล้วก็มีความจุไม่น้อยกว่า สิบหก กิกนะครับ ต่อมานะครับก็คือให้เรานะครับพิมพ์นะครับค้นหาคำว่า Recovery Drive เลยครับ Recovery นะฮะเนี้ยนะครับ Recovery Drive นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดที่เป็นไอคอนแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะให้กดนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยจะครับ create ตัว Recovery Drive นะครับ ก็กด next ครับนะครับ เราจะ backup recovery ทั้งหมดนะครับ next ครับ จากนั้นนะครับก็ต้องรอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Windows ทำการเขาเรียกว่าสร้าง create ตัว recovery ไว้นะครับนะครับ พอจากนั้นนะครับมันจะขึ้นว่าเนี่ยฮะเขาจะบอกเลยครับว่าให้คุณ connect นะครับตัว flash drive เนี่ยขนาดความจุนะไม่น้อยกว่า สิบหก กิกนะครับ พี่ก๊อฟแนะนำตอนนี้พี่ก๊อฟใช้เองนะพี่ก๊อฟใช้ สามสิบสอง นะนะครับ ซึ่งตอนนี้ สามสิบสอง หกสิบสี่ เนี่ยราคาถูกมากนะครับ พอเราเชื่อมต่อเข้าไปนะครับอ่าตอนนี้นะครับ พอเราเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยระบบจะ auto เลยครับ detect นะครับตัว flash drive นะครับ เมื่อ Windows นะครับเจอ Flash Drive นะครับก็นะครับก็จะบอกเนี่ยครับยังย้ำเตือนอยู่ด้วยว่า หนึ่ง ก็คือตัว Flash Drive เนี่ยต้องไม่น้อยกว่า สิบหก กิกนะครับ แล้วมันจะลบข้อมูลใน Flash Drive ทั้งหมด อย่าเอา Flash Drive ที่มีข้อมูลสำคัญนะครับ มีข้อมูลมาใส่นะไม่ได้เลยนะ ต้องเอา Flash Drive เปล่าๆที่ไม่มีข้อมูลเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ติ๊กเลยครับเนี่ยครับ อีกสิ่งสำคัญข้อควรระวังนะครับสำหรับคนที่สร้าง Recovery Drive นะครับบนโน้ตบุ๊กนะครับ อย่าลืมเสียบอะแดปเตอร์ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เสียบอะแดปเตอร์ไว้เกิดแบตหมดขณะที่เราสร้าง Recovery เนี่ยก็กลายเป็นว่าเราเสียเวลาฟรีในการสร้างเลยนะ ต้องมานั่งทำใหม่นะครับ แนะนำเลยครับ อย่าลืมเสียบอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็ติ๊กตรงนี้ครับ drive ที่เราเลือกเลยครับตัว Flash Drive เราแล้วกด next ครับนะครับนี่ครับก็มันก็บอกว่าจะลบ everything นะครับใน drive นะ อย่าลืมนะนะครับอ่า create นะครับ ตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนในการสร้าง Recovery แล้วนะครับ ก็คือหน้านี้นะครับ ก็คือเพียงแค่รออย่างเดียวครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือขั้นตอนในการสร้าง Recovery ลงเก็บไว้ในตัวของ Flash Drive เราแล้วนะครับ รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วกด Finish ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรารอก่อนนะครับ ถามว่าระยะเวลาในการใช้งานนานไหมการ Recovery ก็คือการสร้างเนี่ยนานพอสมควรนะ เพราะว่าเป็นการมันไม่ใช่แบบการลง Windows นะ ก็คือเป็นการเขาเรียก Backup ทั้ง Windows ทั้ง file System ของเรานะครับ แล้วก็ข้อมูลบางส่วนนะเก็บไว้ด้วยนะครับ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นว่าเนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ แล้วกด Finish ได้เลยครับ ก่อนจะไปดูวิธีการใช้งานฟังก์ชัน Recovery Drive นะครับ ตัวของ ยู เอส บี นี้นะครับ เข้าไปดูตัวไฟล์มันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ กดเข้าไปที่ Think พี ซี ครับ กดไปที่ตัว Flash Drive ที่เราสร้างเมื่อกี้นะ จะเห็นว่ามันไม่มีไฟล์คำว่า Setup เห็นไหม จะแตกต่างกับเวลาเราสร้าง Windows นะ จะมีคำว่า Setup นะ อันนี้จะไม่ใช่นะครับ การใช้งานจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เวลาจะใช้งานเราต้องกดไปที่ตัว Boot Option นะครับ เพื่อจะเรียกฟังก์ชันนี้มาใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเรียกใช้งานเจ้าตัว Recovery Drive ตัวนี้กันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการใช้เจ้าตัว ยู เอส บี Recovery Drive นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือ หนึ่ง ให้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เราเลยนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องก่อน เพื่อที่ว่าหน้าที่ของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยบูตมาที่ตัวนี้ ไม่ใช่บูตไปที่เข้า Windows หรือ Hard Disk ในตัวเครื่อง ต้องบูตมาที่ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าเอ๊ะมันฟังก์ชันในการบูตเลือกบูตทำยังไงนะครับ ก็เปิดเครื่องปุ๊บให้กด อี เอส ซี ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าให้หาคำว่า boot menu หรือ boot option นะครับ เพื่อที่จะวิ่งมาที่ boot ตัวนี้นะครับนะครับ อย่างพี่ก๊อฟเนี่ยก็คือถ้าเป็น เอช พี จะกด เอฟ เก้า ก็กด เอฟ เก้า ครับ จากนั้นก็เลือกมาที่ Flash Drive ตัวนี้นะครับ ก็อ่านจำชื่อนะครับ อย่าง Flash Drive ตัวนี้เป็น Kingston นะครับ อาจจะเป็น SanDisk เป็นแล้วแต่ยี่ห้อของคุณนะครับ แล้วกด Enter นะครับ พอกด Enter ปุ๊บนะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการคอมพิวเตอร์เราจะวิ่งมาจากแทนที่จะวิ่งไปที่ Hard Disk ก็จะวิ่งมาที่ Flash Drive แล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ จากนั้นนะครับ ปรากฏหน้านี้มาแสดงว่าเข้ามาที่ตัว Flash Drive แล้วนะครับ ก็คือให้เลือกตัวภาษานะครับ แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษครับ จากนั้นนะครับให้เลือกมาที่ Recovery from a drive นะครับ Recovery from a drive นะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับจะปรากฏคำว่า Recovery from a drive นะครับ จะมีให้เลือก สอง แบบครับ หนึ่ง เก็บข้อมูล สอง ก็คือเคลียร์ทิ้งทั้งหมดนะครับ เลือกแบบไหนนะครับ เราต้องการแบบไหน เก็บข้อมูลไว้ไหมนะครับ หรือจะเคลียร์ทิ้งทั้งหมดก็ได้นะครับอ่าสมมติว่าผมบิ๊กก๊อฟเลือกเก็บข้อมูลไว้ คลิกลงไปครับ จากนั้นนะครับมันก็จะบอกว่าให้คุณนะครับกด Recovery เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับการกด Recovery ก็คือจะทำการ Recovery ตัวเครื่องเลยนะครับ นี่คือขั้นตอนการ Recovery ง่ายๆเลยฮะเนี่ยฮะจะ Recovery จากตัว Flash Drive และนี่ก็คือขั้นตอนในการ Recovery นะครับจากตัว Recovery Drive ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ครับ